ปั๊บแล้วเมื่อเราไปเฮ็ดงานของเรามักแล้วจังซั่นถึงเวลาเราโหลดเราบ่นางเพื่อห้านางแซคุยไปสั่นโอ้ย
เออ โมเมนใครขอแต่งงานก่อน แม่หรือพ่อขอแต่งงาน
โอ้ย เล่าตัวถามเรื่องหยังเฮาเป็นนี้เฮาสิไปถามเนาะแม่นสิบ้าเนาะ
เออเฮ้ ยแม่พ่อแล้วบอกว่าไงเอ้า
นะก็บ่ต้องถามแต่งงานนั่นแหล้วแล้วเบิ่งเอาโอ้แล้วก็เอานั่นตัวเนาะ
ส่งสายตาปิ้งปิ้งปิ้งไปเขาแต่งงานกันบอกเอ้า
บ่แล้วก็ว่า อืมผมจะให้ผู้ใหญ่มาขอนะ
นี
เว้ย่
แม่ว่าไง
อย่ามาขอ
เล่นตัวนิดนึงบอเลย
ก็ว่า
ไม่เลย
เฮาก็บ่
ปฏิเสธนิดนึงไหมไม่
เฮา เฮาก็ยิ้มยิ้มซื่อๆเนาะเขาก็สิว่าคือสิแม่น่ะเนาะยิ้มปานนี้
เออ เออ ยายดีใจบอกว่าลูกกูขายออกแล้ว
บ่ก็บ่ได้ว่าเด้น่ะแม่บ่แม่ละย่านอีต้นอีตนอาสิเมื่อเมืองหั่นนะ ตอนนั้นเขาส่งเพื่อนๆเมื่อเมืองอยู่เด้
อืม
แล้วเขาพักน้องเขา โอ้ยผู้บ่าวมักหลายโพด
วิขี่คุย
อันนี้ว่าแม่นคุยเด้อีหลี
ขี่คุยยายขี่คุย
อีหลีอีหลี
นั่นดินั่นดิ
ก็ก็สิมักนี่เขาบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเป็นแฟนไผเด้เพราะว่าเฮาบ่ไปนำเขาน่ะเฮาบ่ไปเด้ถ้าไปมันฮู้มันก็บ่มักตัว
ดิ เออ เออ
มันก็พาหมู่มากินของตัว
เออ เออ
แม่น
ผ่านมางามแล้วเนาะ
อ๋อนายร้อยกับร้อยน้อยร้อยสามพันนี่มามัก
แม่
คันเอาเขาต้องไปอยู่กรุงเทพเด้เขาแม่นคนบ้านเฮา
อืม อืม
เพราะว่าตัดสินใจว่าอยู่ใกล้อยู่กับแม่ดีกว่าเพราะว่าแม่เฒ่าแล้วบ่มีไผอยู่นำ
อืม อืมดิ
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งเด้ออันนี้ บ่เอาเงินของเขาบ่หลอกเงินเขา
อ่า อืม
บ่กินหยังเขาซื้อมาก็บ่กิน
อืม อืม
บ่กินบ่บ่กิน
อืม
บ่มักกิน
อืม
นี่เลย
อืมดิ แพ้ความดีของคุณพ่อนะคะ
บ่กิน เพราะว่าคันเอาเงินเอาเงินเอาหยังของเขานี่คือต้มเขาบางเทื่อมันพลาดเฮาบ่ได้เอาเขาเนาะที่ห่านี่ลักเอาเงินกูไปจังซี่ซั่นเฮาย้านไป <laughs> แม่นแม่นความเฮาบ่
ค่ะแม่
อืม
เฮาเฮาบ่เอา
อืม
คันคันสมมุติเฮาบ่เอาของเขานี่เฮาก็ตัดสินใจได้บ่เอาเขาก็บ่บาปเพราะว่าเฮาบ่ตัวเขาเด้
อืม อืมอืม
เงยย่านบาปย่านบาปสรุปแล้วย่าน
ย่านบาป
มันบาป
บาป
เออ อืม
มันบ่บาปเอาอยู่มันบาป
<laughs>
<laughs>
บ่เอาจักเทื่อ มีแต่เขาซื้อเสื้อตอนนั้นมันนั่นทันสมัยเนาะ